สวัสดีครับคุณผู้ชม ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงการทำสูตรของ Age Spot ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Skin Care กันไปแล้ว และในสัปดาห์นี้หนึ่งก็จะพาคุณผู้ชมครับ มาดูวิธีการทำสูตรของ Make Up กันบ้างครับ เราไปถามสูตรกับดรอ้อกันดีกว่าครับ ไปครับ สวัสดีครับดรอ้อ
สวัสดีค่ะน้องหนึ่ง
ครับวันนี้นะครับหนึ่งก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับดรณชาลีคงประกายวุฒิ Application Director ดี แคท Center ครับขออนุญาตเรียกว่าดรอ้อนะครับ
ได้เลยค่ะ
ดรอ้อพอจะมีสูตรคอนซีลเลอร์แนะนำไหมครับ
ค่ะ พี่มีตัว Age Spot Liquid Concealer นะคะ
อืม
ที่สามารถช่วยปกปิดจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ จะมีส่วนประกอบเด่นก็คือ เอ เอส ไอ Treated Pigment นะคะ ที่เป็น Pigment ที่ถูก coat ด้วย Amino Acid จึงทำให้มีการเกาะติดผิวที่ดี และก็สามารถกระจายตัวได้ดีในน้ำมันด้วยค่ะ เนื้อสัมผัสนะคะ จะให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มลื่นเกลี่ยง่าย แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีการกันน้ำและติดทนนานดีขึ้นค่ะ
งั้นดรอ้อช่วยทำสูตรนี้ให้ดูได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
และถ้าหากคุณผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าสูตรตัวไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายได้เลยนะครับ และสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กับดรอ้ออีกเช่นเคยครับ จะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ติดตามในช่อง Chemico Group และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ วันนี้หนึ่งและดรอ้อต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ